สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นการ นำเสนอ ระบบการลาของโรงเรียนในภาค ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ซึ่งเริ่ม การลาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด สำหรับโรงเรียนวัดหงส์ปทุมวาสนะครับ ผมได้สร้างระบบนี้ขึ้นมา เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับ ทาง งานบุคลากรโรงเรียนแล้วก็ทางคุณครูด้วย ทีนี้คุณครูจะได้ลิงก์นะครับ ซึ่งเป็นลิงก์ ของระบบการลานะครับ คลิกเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นเว็บ เว็บไซต์นะครับ ก็เป็นงาน บุคลากรนะครับสำหรับ ระบบการลานะครับ สำหรับงานบุคลากรนะครับ ซึ่งในนี้จะมีลิงก์อะไรบ้าง ก็จะมีลิงก์สำหรับคุณครูกรอกฟอร์มนะครับ ลิงก์สำหรับตรวจสอบ นะครับว่าคุณครูท่านใดหรือคนไหนเนี่ยลาไปกี่ครั้งแล้วนะครับ ยังไงแล้วก็ระบบการพิมพ์ใบลานะครับ ซึ่ง ตอนนี้เท่าที่ทางผู้บริหารได้คุยกันเบื้องต้นก็คือการพิมพ์ใบลาเนี่ยคุณครูไม่ต้องพิมพ์เองนะครับ ธุรการจะเป็นคนพิมพ์ให้ เพราะทันทีที่คุณครูกรอกแบบฟอร์มเสร็จเนี่ย ใบลาเนี่ยสามารถที่จะเลือกแล้วก็พิมพ์ ในรูปแบบของของของ Google Sheet นะครับ แล้วก็พิมพ์ออกมา ทั้งเป็น พี ดี เอฟ หรือว่าพิมพ์ออกมาทางเครื่องพิมพ์ก็ได้ แล้วก็ส่งผู้บริหารเสร็จ นี่ step เป็นยังไงนะ ถ้าสมมุติว่า คุณครูจะลานะครับ ก็มาที่หน้านี้แหละครับ อันนี้เก็บไว้เป็น คือดึงลิงก์มาที่หน้าจอเก็บไว้เลยก็ได้นะครับ สะดวกนะครับ เราก็ลิงก์ไปที่ตัวแรกก่อนนะครับสำหรับครูและบุคลากร เมื่อเข้าไปก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ก็คือหน้า Google Form นะครับ ซึ่งหน้านี้มีอะไรบ้าง ก็ชื่อนามสกุลผู้ลานะครับ ในกรณีนี้เนี่ยผมจะจำลองการลาของนาย ทดลองระบบนะครับ ซึ่งก็เป็นคุณครูชำนาญการพิเศษนะครับ วันที่ยื่นใบลานะครับ ก็คือวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ เสร็จ ประเภทการลา โอเค ครั้งนี้เนี่ย เป็นลากิจส่วนตัวนะครับ แล้วก็ เดินทาง ไปเยี่ยมญาตินะครับ ไปเยี่ยมพ่อที่ต่างจังหวัด ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ นะครับ ลาตั้งแต่วันที่นะครับ ก็ตั้งใจจะลา นะครับ ในสัปดาห์หน้านะครับ นะครับ ก็คือ ก็คือลาตั้งแต่วันศุกร์นะครับ แล้วก็ นะครับ ลาตั้งแต่วันศุกร์นะครับ เสร็จนะครับ กลับวันไหนนะครับ ก็คือ กับ และลาวันจันทร์ด้วยนะครับ ก็คือ ลาวันที่ห้านะครับ ก็แสดงว่าวันที่หนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งวันศุกร์เสาร์อาทิตย์กลับวันที่สี่นะโทษที นะครั วันที่สี่เซตนะครับ ก็แสดงว่าเราลาสองวันเนาะศุกร์นะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม เสาร์อาทิตย์ไม่นับ แล้วก็สี่ก็เป็นลาสองวันทำการนะครับ แบบนี้ ระบบก็จะถามเราว่านะครับว่าการลาครั้งล่าสุดนะครับ การลาและจุดๆๆก็คือการลากิจครั้งล่าสุดของเราเนี่ย เป็นการลาเมื่อไหร่ ถ้าเราอยากรู้ก็คือเช็คเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปนี่มันจะมาที่ เขาเรียกว่า Looker Studio นะครับ นะครับ ตัวนี้เองเนี่ยเราก็มาเลือกนะครับ พอคลิกเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นชื่อคุณครูเยอะแยะไปหมดนะครับ ถ้าคุณครูคลิกเคยละ เราก็มาเลือกของเราเองนะ คือนายทดลองระบบนะครับ ก็คลิกแค่ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็น เป็นชื่อเรานายทดลอง ปรากฏว่าผมเนี่ยไม่เคยลา ไม่เคยลากิจมาก่อน แต่เคยลาป่วยนะ เพราะในกรณีนี้เนี่ยเราก็จะลงยังไงนะครับ กรณีนี้เราก็จะมาเลือกว่าโอเค เราไม่เคยลานะครับ คำว่าไม่เคยลาก็คือว่าไม่เคยลากิจ นะครับ เพราะว่าในช่องนี้แต่ถ้าผมลาป่วยครั้งนี้ ตอนนี้ตรงนี้ผมจะต้องคลิกว่าผมเคยลาป่วย อันนี้ผมไม่เคยลาก็ไม่เคยลานะครับ เมื่อวันที่ เพราะว่าเมื่อเราไม่เคยลาก็ไม่ต้องลงนะครับ รวมเป็นเวลาแต่กรณีบังคับนะครับว่า ต้องลงถึงแม้ว่าเราไม่เคยลาแต่ให้ลงเป็นศูนย์วันนะครับ แล้วก็ระหว่างลาข้าพเจ้าอยู่บ้านเลขที่นะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ บ้านเลขที่หนึ่ง นะครับ หมู่ที่หนึ่งครับ ถนนนะครับ อันนี้มันบังคับให้ลงนะครับ ถ้าไม่มีชื่อถนนให้ขีดแดดนะครับ ซอยก็ ไม่มีก็ให้ขีดแดดนะครับ ตำบลนะครับ บ้านฉาง นะครับ อำเภอเมืองปทุมธานี ครับ จังหวัดปทุมธานี เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า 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 นะครับ ยกตัวอย่าง แล้วก็คลิกส่งนะครับ จบนะครับผม นี่พอเราจบแล้วนะครับ นี่พอจบเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ถือว่ากระบวนการเนี่ยเราเสร็จแล้วนะครับ คลิกปิดได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรา จะมาดูนะว่า จากที่เราลาไปเมื่อกี้ในระบบเนี่ยมัน record ไปหรือยัง เราก็มาที่ อ๋อ ขอโทษทีครับ เราก็มาที่ระบบตรวจสอบการลานะครับ แล้วก็มาที่ นายทดลองระบบนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้มันยังไม่มาเราก็ไปที่ refresh นะครับ คลิก สาม จุดนี้นะครับ คลิก สาม จุดนะครับ แล้วคลิก refresh นะครับ ก็จะเห็นว่ามาแล้วนะครับ ลากิจส่วนตัวนะครับ เป็นเวลา สอง วัน อันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ถามว่าในระบบการพิมพ์เองเนี่ยนะครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ work ในในในโทรศัพท์มือถือนะครับนะครับ ก็คือตัวนี้ครับทาง ทางในส่วนของฝ่ายธุรการเขาจะจัดการในการพิมพ์เองแต่เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าถ้าเราทำงานในหน้าจอมือคอมพิวเตอร์ เพราะว่าการพิมพ์จะต้องพิมพ์ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์จะเป็นยังไงนะครับ แต่สำหรับของคุณครูเองเนี่ยถึงณ step นี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ ก็คือถือว่าเราได้การทำการลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็อยากให้คุณครูลองใช้ระบบดูนะครับ ก็คือจำลองการลาก็ได้ ตอนนี้ผมจะปล่อยระบบนี้เพื่อให้คุณครูได้ลองกรอกใบลาของแต่ละคนนะครับนะครับ ทีนี้อ่ะถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยจะลาป่วยสมมุตินะครับว่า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 ผมจะลาป่วยต้องทำยังไงต่อนะครับ ผมก็คลิกเข้าไปนะครับ ก็เลือกชื่อเหมือนเดิมนะครับ เป็นนายทดลองระบบนะครับ ตำแหน่งชำนาญการพิเศษนะครับ อันที่ยื่นใบลานะครับ สมมติว่าผมยื่นใบลาอันเนี้ยนะครับนะครับ เพศของการลานะครับ ลาป่วยนะครับ ทีนี้ลาป่วยส่วนมากเนี่ยเราจะลาว่าผมจะลาวันนี้แหละครับ ก็คือก็คือผมไม่สบายจะไปหาหมอแล้วนะครับ ปวดท้องสมมุตินะลาตั้งแต่โอเค ถือว่าเราผมผมอาจจะลาย้อนหลังนะครับ ก็คือลาในวันที่ สามสิบ นะครับ แล้วก็ถึงลาแค่หนึ่งวันนะครับ ก็คือเมื่อวานนี้นะครับ แต่ว่ามาเขียนใบลาวันนี้นะครับ รวมเป็นหนึ่งวันนะครับ นี่ถามว่าแล้วผมเคยลาป่วยหรือเปล่า ก็คลิกเข้าไปนะครับก็ refresh ก่อนนะครับ แล้วก็มาเลือกนะครับ มาเลือกในทดลองระบบนะครับ ก็จะเห็นว่าผมเคยลาป่วยนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ นะครับ ซึ่งที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบห้าผมลาไปห้าวันนะครับ ผมก็คลิกย้อนหลังนะครับก็คือ นะครับผมเคยลาป่วยนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับ เซตนะครับ ถึงวันที่ยี่สิบห้านะครับ เสร็จยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สาม สี่ ห้า ห้าวันนะครับห้าวัน อันนี้คือลง record ที่เราเคยลานะครับ แล้วก็พัก บ้านเลขที่หนึ่งหมู่ที่หนึ่งนะครับ ก็ลงเหมือนเดิมนะครับ ก็แค่นี้นะครับก็ส่ง นะครับ ก็ถือว่าจบแล้ว ถ้าเราทำเสร็จนะคลิกปิดไปเลยนะครับ พอเราคลิกปิดเนี่ยมันก็จะเวียนมาที่ตัวที่เป็นเว็บไซต์เราก็คลิกเข้าไปใหม่นะครับ เพื่อที่จะไปดูว่าที่เราลาไปเมื่อกี้เนี่ยนะมันมาได้ยัง นะ นะครับ เราก็มาที่ refresh นะครับ แล้วก็เลือก ในทดลองระบบนะครับ เท่านั้นนะครับ เลือกออกมาก็จะเห็นว่าที่ผมลาป่วยนะครับ ก็ไปเรียบร้อยแล้ว ก็ทำแค่นี้นะครับ อันนี้ก็สำหรับการใช้งานของระบบ นะครับ ผ่าน ผ่านระบบการลานะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ ระบบนี้นะจะจะเอามาใช้แล้วก็ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ในโรงเรียนครับ ส่วนการ แอดมินหรือว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลที่จะต้อง พิมพ์ใบลาแทนแทนคุณครูทุกคนนะครับ แล้วส่งให้ผอ.เซ็นเนี่ย นะครับ จะมีวิธีการยังไง เดี๋ยวผมจะแชร์ในคลิปถัดไปขอบคุณครับ